สวัสดีครับจักรพันธ์ฟันธงประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ Saturday Special ครับ มีมาฝากกัน สิบ คู่ในรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ กัลโช่เซเรียอาและบุนเดสลีกาเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปลุยกันเลยดีกว่า ไปกันที่คู่แรกครับ ในรายการพรีเมียร์ลีกนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงแมนซิตี้จะขาดตัวสำคัญไปหลายคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรดรีที่ฤดูกาลนี้น่าจะไม่ได้เห็นเขาอีกแล้วนะฮะรวมไปถึงออสการ์บ๊อบนาธานเอเก้และเควินเดอบรอยก็ยังต้องรอเช็คฟิตอยู่ แต่เชื่อว่าคุณภาพทีมที่เหลืออยู่ น่าจะสู้ได้สนุกตามสไตล์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้แหละครับสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ หนึ่ง ลูกครับ คู่ที่ สอง เชลซีเปิดบ้านพบกับไบรตันโฮฟอัลเบียนเชลซีนี้กำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มเลยนะครับ สี่ นัดที่ผ่านมาไม่แพ้ใครชนะไป สาม แล้วก็เก็บคลีนชีตมาได้ถึง สาม เกมยิงรวมไปทั้งหมด เก้า ประตูด้วยกันนะครับใน สาม นัดที่ผ่านมาไบรตันเองก็ถือว่าฟอร์มดีไม่แพ้กันนะครับแต่ถ้าดูจากผลงานการเจอกันที่ผ่านมาเชลซีนั้นเปิดบ้านต้อนรับไบรตันทีไรก็เอาชนะไปได้เกือบทุกๆเกมด้วยสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงครับไปเชลซีที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คู่ที่สาม Nottingham Forest เปิดบ้านพบกับฟูแล่มครับในเวลา สามทุ่มคู่นี้ดูสูสีกันอยู่พอสมควรครับแล้วก็มีสถิติที่คล้ายๆกันอยู่นะครับนั่นก็คือมักจะไปจบด้วยการเสมอกับคู่ต่อสู้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเกมในบ้านหรือว่าเกมนอกบ้านที่ผ่านมาในรายการนี้ ผมมองว่าฟูลแลมนั้นไม่น่ากลับบ้านไปมือเปล่าครับเชื่อว่าน่าจะแบ่งแต้มออกไปได้เป็นอย่างน้อยในเกมวันนี้ครับสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงรองฟูลแลมที่ ศูนย์จุดสองห้า คู่ที่สี่เบรนท์ฟอร์ดพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเวสต์แฮมยูไนเต็ดยังไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่น่าจับตามองสักเท่าไหร่นะฮะตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาพวกเขาชนะไปแค่นัดเดียวเท่านั้นในขณะที่เบรนท์ฟอร์ดเล่นในบ้านนั้นดีเยี่ยมเลยครับสามนัดที่ผ่านมาจากทุกรายการนั้นยิงรวมไปทั้งหมด แปด ประตูด้วยกัน แล้วก็ชนะมาทุกเกม เข้าวินทุกเกมแล้วก็จบสกอร์สูงทุกเกมด้วย สรุปแล้วคู่นี้เราไปเบรนท์ฟอร์ดที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับ คู่ที่ ห้า ครับ คู่เด็ดประจำวันนี้อาร์เซนอลเปิดบ้านพบกับเลสเตอร์ซิตี้คู่นี้เตะกันในเวลา สามทุ่มครับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมจำนวน ยี่สิบ ตัวที่ผมนำมาแจกรอให้ทุกท่านเป็นเจ้าของกันอยู่นะครับสำหรับใครที่ทายถูกครับว่าอาร์เซนอลหรือว่าเลสเตอร์ซิตี้นั้นจะเป็นฝ่ายชนะ หรือว่าจะจบด้วยการเสมอกันไปครับเพียงคำตอบลงมาใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะฮะแล้วแคปรูปคำตอบส่งไปในกลุ่มครับเพื่อยืนยันการเข้าร่วมกิจกรรมนี้ ก่อนที่คู่นี้จะเริ่มเตะนั่นก็คือก่อนสามทุ่มนะครับขอทุกท่านโชคดีได้เสื้อไปใส่ฟรีๆกันนะครับทางเข้ากลุ่มเพื่อส่งคำตอบผมแนบลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างแล้ว กดเข้ามาได้เลยนะฮะส่วนแนวทางของคู่นี้เช่นเคยครับก่อนสองทุ่มเดี๋ยวผมส่งให้แล้วเจอกันในกลุ่มครับคู่ที่ หก เอเวอร์ตันเปิดบ้านพบกับคริสตัลพาเลสในเวลา สามทุ่มคู่นี้ดูสูสีกันอยู่นะครับแต่ว่าเอเวอร์ตันนั้นตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาจนถึงตอนนี้มีสถิติการป้องกันที่แย่ที่สุดนะครับพอๆกับวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์สครับโดยเสียประตูไป สิบสี่ ประตูใน ห้า เกมแรก ขอไปลุ้นทางฝั่งคริสตัลพาเลสดีกว่าครับจักรพันธ์ขอฟันธงครับไปคริสตัลพาเลสต่อเสมอคู่ที่ เจ็ด วูล์ฟแฮมป์ตันเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูลในเวลา ห้าทุ่มครึ่งทั้งฟอร์มและก็คุณภาพนั้นแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับลิเวอร์พูลยิ่งเล่นยิ่งดีครับกำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มเลยในขณะที่วูล์ฟแฮมป์ตัน แพ้ติดกันมา สาม นัด โดยเฉพาะเกมในบ้านก็แพ้คาบ้านมา สาม นัดติดเช่นเดียวกัน โดนยิงไปรวมทั้งหมด สิบเอ็ด ประตูนะฮะ เมื่อต้องเฝ้ารัง ยังไงก็ต้องไปทางลิเวอร์พูลแล้วครับวันนี้ จัดไปครับลิเวอร์พูลที่ หนึ่งจุดห้า คู่ที่ แปด ในรายการกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับ อูเดเนเซ่เปิดบ้านพบกับอินเตอร์มิลาน อินเตอร์มิลานยังไม่ชนะใครติดต่อกันมาแล้วนะฮะ สาม นัดติดครับ ฟอร์มเกมเยือนตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาก็เสมอไปซะทุกเกมเลย ผมเลยมองว่าโจทย์ที่อินเตอร์มิลานได้มาหนึ่งลูกนั้นดูสูงไปครับ อูเดเนเซ่ได้เล่นในบ้าน แล้วก็ผลงานการเฝ้ารังสี่นัดก่อนหน้านี้พวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะฮะสำหรับการเล่นในบ้านจากทุกๆรายการครับ เชื่อว่าน่าจะสู้กับอินเตอร์มิลานได้สนุกแล้วก็สูสีกันสำหรับคู่นี้ขอรองอูเดเนเซ่ที่หนึ่งลูกครับ คู่ที่ เก้า ในรายการกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับ เจนัวเจอกับยูเว่ในเวลา ห้าทุ่ม เจนัวผลงานนั้นค่อนข้างย่ำแย่ครับ ห้า นัดหลังพวกเขาชนะไปแค่เกมเดียวเท่านั้น แถมในรายการบอลถ้วยที่เพิ่งผ่านมาก็ตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ถึงแม้ว่ายูเว่จะอยู่ในช่วงที่ฟอร์มค่อนข้างฝืด แต่ถ้าเทียบคุณภาพทีมแล้วยูเว่ก็เหนือกว่าเจนัวค่อนข้างเยอะนะฮะ เชื่อว่าน่าจะบุกมาเบียดเอาชนะไปได้ครับสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงยูเวนตุสที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ คู่ที่ สิบ ไบเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านพบกับไบเออร์เลเวอร์คูเซนในรายการบุนเดสลีกาเยอรมันครับ ห้าทุ่มครึ่ง ฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่ครับ แต่ผมมองว่าไบเยิร์นมิวนิกนั้นดูดีกว่า เสียประตูน้อยกว่าครับ ซึ่งทางฝั่งของเลเวอร์คูเซนนั้นทำผลงานได้ดีนะฮะ แต่ถ้าสังเกตดีๆในแต่ละเกมนั้นพวกเขาโดนยิงเยอะไปหน่อยครับ ซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นปัญหาสำคัญของเลเวอร์คูเซนทีมเยือนในวันนี้แหละครับ เชื่อว่าไบเยิร์นมิวนิกนั้นจะเบียดเอาชนะไปได้ในที่สุดครับ จักรพันธ์ขอฟันธงไบเยิร์นมิวนิกที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครบแล้วทั้ง สิบ คู่ประจำวันนี้นะครับ ขอบคุณด้วยสำหรับการติดตามและขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขกับการเชียร์ทีมที่ท่านชื่นชอบครับ แล้วพรุ่งนี้เรากลับมาพบกันใหม่กับจักรพันธ์ฟันธงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยครับ สวัสดีครับ